ดูตะกร้าเรานะครับ เขียวไปหมดเลยครับ ตะกร้าเราออกดีมากครับ งอกดีมากครับ ตะกร้าของเราครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาเปิดคลิปที่นาเราอีกแล้วครับ เรามาดูครับ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยวันที่ 18 นะครับ ได้ 4 วันนะครับ ต้นข้าวของเราก็เขียวอย่างนี้แล้วครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยวันที่ 18 ได้ 4 วันนะครับ เขาก็เขียวดู นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นาของเรานะครับ 10 กว่าวันนะครับ ตอนนี้เขา 10 วันพอดีนะครับ อายุเขาตอนนี้ น้ำท่วมวันที่ 14 15 16 10เขาก็อยู่ใต้น้ำ2 วัน แห้งแล้วผมก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ครับ ดูนาของเรานะครับ ตอนนี้ได้กินปุ๋ยอยู่ 5 วันแล้วครับ อันนี้อายุเขาได้อยู่ 11 วันนะครับ ตั้งแต่ปลูก นี่ครับ เขากำลังสร้างเนื้อสร้างกออยู่ครับ นี่หลังจากน้ำท่วม เริ่มเขียวแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนกข 85ครับ ได้กินปุ๋ยได้5 วันแล้วครับ อายุเขา11 วันนะครับตั้งแต่ปลูกนะครับปลูกวันที่12วันนี้วันที่22ครับ เขียวเต็มทุ่งแล้วครับ